ดูก็จะปรากฏในภาพของล้นเกล้ารัชกาลที่หกค่ะนะคะสยะแล้วก็มีบางภาพเช่นเจ้าพนักงานอัญเชิญเครื่องสูงด้าน เรียกว่ายังไงคะเมื่อเข้ามาแล้วอยู่ด้านซ้ายมือก็จะปรากฏอยู่ในภาพของเกล้ารัชกาลที่หนึ่งนะคะพนักงานอันอัญเชิญเรียกว่าพระที่นั่งพระราชยานพุตานทองอันนี้ฉันท่องตั้งนาน <laughs> ก็คือจะเป็น เรียกว่าอัญเชิญที่นั่งต้องแบกเสลี่ยงขึ้นบนไหล่นะคะเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นภาพศึกษาเพื่อการเขียนพระที่นั่งอนันตสมาคมทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านศึกษามองอย่างลึกซึ้งนะคะว่างานศิลป์เหล่านี้นะคะออกไปเป็นสมบัติของประเทศอิตาลีนะคะโดยชอบธรรมแต่วันนี้ได้กลับมานะคะให้พวกเราได้ชื่นชมความงามนะคะในห้องถัดมาโซนที่สามจะเป็นโซนที่พูดถึงกาลิเลโอ คีนีกับเมืองสยามนะคะเป็นภาพเขียนส่วนหนึ่งนะคะเท่านั้นเองที่คีนีได้นำติดตัวกลับจากเมืองไทยไปด้วยนะคะหอบลงเรือเดินทาง สามสิบ วันไปถึงเมืองฟลอเรนซ์แล้วก็เก็บรักษาไว้ที่นั่นหนึ่งปีหลังจากที่เขากลับมาจากเมืองไทยแล้วก็คือในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะมีการจัดงานเวนิสเบียนาเล่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกๆสองปีนะคะจะมีการจัดในปีนั้นกาลิเลโอ คีนีมีห้องส่วนตัวของตัวเองหนึ่งห้องแสดงภาพของเมืองสยามนะคะก็เรียกว่าภาพเหล่านี้บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะหลายภาพเพิ่งปรากฏตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายเข้ากลีบเมฆไปเป็นเวลาเกือบศตวรรษนะคะ วันนี้ได้กลับมาที่นี่แล้วนะคะภาพที่คนยุโรปได้ชื่นชมความงามของเมืองสยามในอดีตวันนี้พวกเราอย่าลืมนะคะมองหาความงามแล้วก็ชื่นชมกันให้เต็มที่นะคะภาพในห้องนี้มีภาพในวิหารมีภาพก่อนเบี้ยในสำเพ็งมีภาพยามค่ำที่วัดพระแก้วสามภาพนี้ไม่เคยแสดงแม้กระทั่งในครั้งที่จัดนะคะนิทรรศการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคีนี่ที่กรุงโรมภาพก็ยังไม่ปรากฏตัวเพิ่งโผล่เข้ามาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและเราก็ได้นำมาแล้วค่ะนะคะมาแสดงที่นี่นะคะด้านทางเอ่อ เมื่อเข้าเข้ามาในห้องนะคะอยู่ทางขวามือนะคะอาจารย์โยใช่ไหมคะ ค่ะก็เอ่อเป็นภาพที่ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะเชื่อมโยง เอ่อเรียกว่าเราเราเคยไปเดินหาด้วยกันมาใช่ไหมคะอาจารย์นะคะที่บริเวณตรอกวัดศรีอยุธยาถนนจักรพงศ์นะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะเป็นหลังใดกันเล่านะคะเราก็ไปหาลักษณะใกล้เคียงค่ะยังไปยืนจนเจ้าของบ้านสงสัยว่าคุณมาทำอะไรนะคะคุณเปาล่าก็ไปด้วยก็ออกมาทักทายแล้วเราก็เล่าให้ฟังว่านี่นะเราเห็นภาพเขียนคุณกาลิเลโอ คีนีมีลักษณะคล้ายๆแล้วบ้านอยู่ตรอกนี้แน่นอนเพราะว่ามีโปสการ์ดใบหนึ่งในห้องโน้นห้องแรกนะคะที่เขียนถึงคุณคีนีที่ถึงนายจินนี่นะคะ ที่ตรอกวัดสามพระยาเหมือนจักรพงศ์นะคะเราก็เลยไปดูในที่สุดก็เจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยได้รับพระราชทานจากรัชกาลรัชกาลที่หกสมัยที่คุณปู่เดินทางมาเป็นนักเรียนแพทย์นะคะเดินทางกลับมาจากประเทศอังกฤษซึ่งตอนนั้นทีนี่กลับอิตาลีไปแล้วนะคะก็ได้เข้ามาพำนักอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อมานะคะเราก็คาดว่าสงสัยอาจจะเป็นไปได้นะคะดูจากรูปทรงแล้วสนุกดีนะคะใช่ไหมคะ
เรื่องราวค่ะเรื่องราวเบื้องหลังนะคะค่ะ
เอ่อค่ะ ภาพนางรำ ดิฉันแบบเดินข้ามไปนิดนึงขอโทษนะคะนางรำท่านนี้เนี่ยมีต้นแบบก็คือว่าสมัยที่มาถึงเมืองไทยทีแรกนะคะคุณคีนี่ก็ได้เรียกว่าติดต่อนางแบบคนหนึ่งนะคะก็ให้มาเป็นหุ่นนะคะคือมาเป็นแบบให้ในในห้องในสตูดิโอนะคะแล้วก็เขียนภาพนี้ตั้งชื่อภาพปัจจุบันชื่อว่า ดิฉันไม่ทราบนะคะเป็นชาวอะไรแต่ที่นี่เรียกว่านางรำชาวสยามนะคะในวงเล็บพศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะทีนี้นางรำเนี่ยที่นี่วาดอีกหลายนางด้วยกันนะคะมีนางรำมอญนะคะนางรำชวา
ค่ะ
นางรำฮินดีฮินดีนะคะนางรำเหล่านี้นะคะล้วนแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เคยอยู่ในแผ่นดินประเทศสยามในอดีตคือกลมกลืนกันนะคะทีนี้เขาไม่ได้มองว่า สังคมมีความแตกแยกหรืออะไรแต่มองสิ่งเหล่านี้คืออารยธรรมที่อยู่รวมกันในเมืองพระนครยุคนั้นนะคะ
ค่ะ
ดีไหมคะส่วนทางด้านนี้นะคะภาพนี้นี่จะเป็นภาพ ซึ่งเพิ่งปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อไม่กี่เดือนพร้อมกับสามภาพนั้นนะคะ
แล้วภาพนั้นนะคะอาจารย์
ค่ะ เหมือนกันค่ะภาพนี้ตั้งชื่อว่า บุตรแห่งวัดนะคะวัดพระบุตรแห่งสุริยเทพนะคะถามว่าเมื่อเช้ามีการถามกันว่าเอ๊ะภาพนี้เนี่ยวัดอยู่ที่ใดนะคะมีอีกภาพหนึ่งชี้นำว่าที่นี่เขียนไว้ว่าวัดในเมืองในในในซีลอนก็คือศรีลังกานะคะแต่เราก็ไม่ทราบว่า
ค่ะ ค่ะ
วัดเนี่ยอยู่เมืองอะไรแคนดี้โคลัมโบหรืออย่างไรนะแต่บนเส้นทางการเดินเรือนะคะเชื่อมโยงยุโรปเอเชียในยุคนั้นเมืองท่าหลักแห่งหนึ่งก็คือโคลัมโบ
ค่ะ
นะคะซึ่งเรือต้องจอดแล้วมีสามารถจะลงจากเรือไปเที่ยววัดพระเขี้ยวแก้วได้อะไร ทำนองนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาพ ริมฝั่งน้ำเจ้าพระยานะคะคือตรอกวัดสามพระยาจะไปสุดที่ริมแม่น้ำพอดีนะคะพอไปสุดตรงนั้นตอนแรกดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าอยู่หลังบ้านสุดตรอกนั้นตรงบ้านเขาพอดีหรือเปล่าแต่ว่าพอไปดูที่โปสการ์ดหลังโปสการ์ดใบหนึ่งนะคะบอกว่าโปสการ์ดใบนี้นะคะถ่ายบริเวณเรือนแพใกล้ๆบ้านนะคะซึ่งก็เป็นภาพที่มองจากแม่น้ำเข้าไปที่เรือนแพแต่ภาพนี้คือมองจากบริเวณฝั่งออกไปทางแม่น้ำนะคะก็เลยคาดว่าคงจะต้องเป็นบริเวณแถวๆสุดฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ริมตรอกตอนนี้ก็ใกล้ๆสะพานพระรามแปดนะคะยามเช้าปีแรกที่เธอมาถึงก็ตื่นตะลึงกับแสงสีทองของพระอาทิตย์ที่กำลังสุกสว่างทองอะไรทุกอย่างเป็นแสงที่ไม่เหมือนในทัสคานีนะคะนะคะในขณะที่อีกภาพหนึ่งเป็นยามอัสดงนะคะพระอาทิตย์ใกล้จะพลบแล้วก็แสงก็เข้มข้นมากๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในปีนี้จะเห็นว่าพู่กันของคีนิจะแบบใช้ลักษณะของ post impressionist นะคะคือเขียนแบบรวดเร็วแล้วก็เฉียบพลันมากๆ แต่ทั้งสองภาพนี้และหลายภาพในห้องนี้ที่เขียนในเมืองสยามนะคะ ถ้าพวกเราดูดีๆเนี่ย มันจะเป็นภาพที่สื่อถึงความเหงา ลึกๆอยู่ในจิตใจของศิลปินนะคะ บ้านพักซึ่งมองเข้าไปแล้วเป็นภูมิทัศน์แต่ไม่มีผู้คนนะคะ คือส่วนหนึ่งอาจจะสื่อให้เห็นถึงความเงียบเหงาความคิดถึงบ้านนะคะ ไม่เหมือนสมัยนี้นะคะ สิบสองชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมงถึงแล้ว ตั้ง สามสิบ วันนะคะ กว่าจะกลับไปถึงบ้าน เพราะฉะนั้นคือเอ่อเขาก็ค่อนข้างจะเอ่อเขาเขาน่าจะเหงาทีเดียวนะคะ ความรู้สึกในช่วงนั้นนะคะ ส่วนภาพเมืองจีนนะคะที่อยู่บนผนังด้านนี้ดิฉันขอเชิญชมนะคะว่าภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพซึ่งไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนนะคะ ตลอดเวลาติดอยู่ที่